สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำคลิปนะครับแนะนำเกี่ยวกับการอัปเดตข้อกำหนดและเงื่อนไขของ Google AdSense นะครับเชื่อว่าภายในวันสองวันนี้นะครับเพื่อนๆพี่น้องที่ทำยูทูบเบอร์แล้วก็มีการใช้บัญชี Google AdSense รับรายได้จาก Google AdSense นะครับก็จะมีอีเมลแจ้งเข้ามาหรือว่าเวลาเราเปิดบัญชี Google เข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะมี ข้อความแจ้งเข้ามาให้เรากดยอมรับข้อตกลงถ้าเราไม่กดเราก็จะไม่สามารถเข้าบัญชี Google ได้นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรเรา กดยอมรับได้ไหมอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปออกมาอธิบายกันเป็นข้อๆแล้วกันนะครับ เท่าที่ลองอ่านดูนะครับ ก็มีการเรียนผู้เผยแพร่โฆษณานะครับเราอัปเดตข้อกำหนดเกี่ยวกับเงื่อนไขของ AdSense แล้วนะครับโปรดยอมรับข้อกำหนดใหม่เพื่อใช้ AdSense ต่อไปก็คือถ้าเราไม่ยอมรับก็คือเราไม่สามารถจะใช้บัญชี Google AdSense ได้นั่นเองนะครับ ก็ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรับนะครับแต่ก่อนที่เราจะรับเนี่ยเราก็ลองมาอ่านเงื่อนไขต่างๆดูก่อนนะครับ ก็เงื่อนไขต่างๆนะครับเรื่องของการเข้าใช้บริการนะครับในเรื่องของ Account เนี่ยก็จะ เป็นปกตินะครับก็คือต้องอายุเกินสิบแปดปีนะครับสิบแปดปีบริบูรณ์ถึงจะสามารถมีบัญชี Google AdSense ได้นะครับสำหรับน้องๆที่อายุยังไม่ถึงสิบแปดก็อาจจะต้องใช้ บัญชี Google AdSense ของผู้ปกครองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเนื้อหาปกตินะครับเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการอนุญาตนะครับ ก็การมีสิทธิ์เข้าถึงของแอปนะครับก็สามารถ ทางแอป Google AdSense เนี่ยก็จะขออนุญาตเก็บข้อมูลต่างๆนะครับเก็บแคชเก็บอะไรเวลาเราค้นหาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ เก็บ อะไรต่างๆ เข้าไปโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้เราก็ต้องอนุญาตนะครับให้เข้าถึงนะครับ แล้วก็มีอะไรเกี่ยวกับการใช้บริการเนี่ยนะครับท่านก็มีสิทธิ์ในการใช้บริการนะครับตามข้อตกลงของ AdSense ตามกฎหมายนั่นแหละนะครับ ก็คือการใช้บริการของ Google AdSense เนี่ยนะครับก็จะเป็นการให้บริการเครื่องมือทางด้านธุรกิจนะครับ ก็คือเขาบอกว่าเราต้องใช้บริการต่างๆเพื่อจุดประสงค์ทางการค้าธุรกิจทักษะฝีมือหรืออาชีพเท่านั้นนะครับก็คือกำหนดไว้เท่านี้นะครับปกติเราก็ใช้เพื่อ ด้านการค้ากันอยู่แล้วนะครับ ท่านมีสิทธิ์หยุดใช้บริการเมื่อไหร่ก็ได้นะครับโดยการลบบัญชีนะครับก็คือแจ้งเรามานะครับการเปลี่ยนแปลงบริการของเรานะครับอ่าเรามาดูข้อตรงนี้นะครับข้อตกลงของ AdSense นะครับ ก็คือเขาบอกว่า เขาจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอนะครับอย่างเช่นวันนี้ก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เรามายอมรับนะครับก็คือเป็นสิทธิ์ของเขานะครับเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้ต่อไปเขาจะเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ นะครับทาง Google AdSense เนี่ยเขาบอกว่าเขามีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงข้อตกลงเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เขาก็จะประกาศนะครับข้อ ตกลงไว้ตามหน้าบัญชี Google adsense นี่เลยนะครับแล้วก็จะมีผลบังคับเมื่อเวลาผ่านไป สิบสี่ วันนับตั้งแต่วันที่ประกาศหากท่านไม่ยอมรับข้อตกลงนะครับที่เปลี่ยนใหม่เนี้ยท่านก็ต้องหยุดใช้บริการ โอเคนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องกดยอมรับนะครับในเงื่อนไขข้อนี้ ถ้าเราไม่ยอมรับนะครับก็จะหมายถึงท่านก็จะใช้ AdSense ไม่ได้ท่านก็จะไม่มีช่องทางในการรับเงินจาก YouTube นั่นเองนะครับการจ่ายเงินตามข้อห้าและข้อหกต่างๆการจ่ายเงินก็จะเหมือนเดิมนะครับตัดยอดทุกเดือนนะครับเมื่อยอดครบนะครับภายในสามสิบวันก็จะมีใบแจ้งหนี้อะไรต่างๆพวกนี้ก็ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับอย่างที่เราเคยได้รับเงินกันอยู่แล้วนะครับ ปกติก็ตัดยอดวันที่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับแล้วก็เงินก็จะเข้าสักประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ Google มีสิทธิ์ที่จะหักหรือปรับเปลี่ยนการจ่ายเงินนะครับนะก็เกี่ยวกับการจ่ายเงินภาษีอะไรต่างๆนะครับก็ อ่าก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเงินต่างๆนะครับ โอเคข้อหกการยกเลิกการระงับและ สิทธิ์ในการจ่ายเงินต่อไปนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ Google นะครับระงับการจ่ายเงินชั่วคราวใน Account นะครับ ระงับหรือยกเลิกการเข้าร่วมของทรัพย์สินใดๆนะครับ สามารถระงับได้เลยโดยที่ไม่ต้องแจ้งให้เราทราบนะครับอันนี้ก็คือ บอกไว้ก่อนว่าเมื่อไหร่มันก็ตามที่เรามีสิ่งผิดปกตินะครับสิ่งผิดในบัญชี Google AdSense นะครับการมีบัญชี Google AdSense หลายๆบัญชีเป็นสิ่งผิดนะครับไม่สามารถมีหลายบัญชีได้คนหนึ่งมีได้แค่บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับหรือไม่มีความเคลื่อนไหวใน ระยะเวลาหกเดือนหรือมากกว่านั้นนะครับติดต่อกันนะครับก็คือถ้าเรา มีบัญชี Google แล้วแต่เราไม่ได้รับเงินไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเลยนะครับภายในหกเดือนเนี่ย Google ก็อาจจะลบ Account ของเราได้นะครับ ท่านอ่านะครับก็จะเป็นประมาณนั้น ก็คือภายในหกเดือนเนี่ยนะครับต้องพยายามอัพคลิปเคลื่อนไหวให้เกิดการมีรายได้เข้ามานะครับ ซึ่งถ้าเราทำคลิปลงต่อเนื่องในช่องทุกๆหกเดือนเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับในเรื่องของ Google AdSense นะครับ โอเคนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการโต้แย้งการจ่ายเงินอะไรเงี้ยก็สามารถโต้แย้งได้เหมือนเดิมนะครับ อ่าต่อไป เราลองอ่านดูรายละเอียดนะครับผมก็จะอ่านดูคร่าวๆให้ทุกคนดูแล้วกันอ่าในเรื่องของภาษีนะครับ ระหว่างท่านกับ Google Google จะรับผิดชอบจ่ายภาษีทั้งหมดนะครับถ้ามีนะก็ปกติก็คือ Google จ่ายภาษีก็คือหักเงินของเราจ่ายภาษีไปอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ ปกติเราก็จะยื่นภาษีกันทุกๆปีอยู่แล้วนะครับข้อที่แปดการทดสอบนะครับ ก็ถ้าเรากดยอมรับก็เราก็หมายถึงเราอนุญาตให้ Google ทำการทดสอบนะครับเกี่ยวกับ AdSense อะไรต่างๆนะครับ ก็ทรัพย์สินทางปัญญาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ลักษณะเด่นของแบรนด์นะครับเขาก็อันนี้ก็ในเรื่องของพวกโปรแกรมแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์อะไรต่างๆนะครับ Google สามารถส่งแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเนี่ยมาให้เรา มาให้เราทำการทดสอบได้อ่าซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเกี่ยวกับอ่าอย่างเช่น YouTube Studio อะไรต่างๆเนี่ยนะ เอามาให้เราทดสอบทดลองใช้นะครับแต่ว่า หมายถึงว่าก็ยังเป็นสิทธิ์ของ Google อยู่นะครับหมายถึงว่าเราสามารถใช้ได้อนุญาตให้เราเอามาใช้ได้แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าให้เราเอาไปให้คนอื่นใช้อะไรประมาณนี้นะครับเรามีสิทธิ์ใส่ชื่อของท่านและลักษณะเด่นของแบรนด์ท่านไว้ในการนำเสนออ๋อกรณีที่เขาต้องการทำการตลาดสามารถเอาชื่อช่องเราชื่อเราเอาไปนำเสนอได้นะครับ โอเคนะครับ ความเป็นส่วนตัวนะครับเราก็ลองดูนะครับก็มีรายละเอียดข้อมูลความเป็นส่วนตัวการคุ้มครองอะไรต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับโดยมีกฎหมายควบคุมมาแหละนะครับ ข้อที่สิบเอ็ดนะมาถึงข้อนี้นะครับการเก็บความลับ ท่านตกลงที่จะไม่เปิดเผยข้อมูลลับของ Google เว้นแต่จะได้รับความยินยอมเป็นหนังสือล่วงหน้าจากเรานะครับก็คือพวก มีอะไรบ้างซอฟต์แวร์เทคโนโลยีและเอกสารต่างๆของ Google นะครับ พูดง่ายๆคือหลังบ้าน YouTube Studio นะบางบางตัวนะครับเกี่ยวกับฟีเจอร์การทดลองข้อมูลที่ Google กำหนดไว้ว่าตัวนี้เป็นข้อมูลลับนะห้ามเอาไปเปิดเผยสำหรับคนนอกนะครับหรือว่า อะไรอ่ะพวก สถิติการวิเคราะห์อะไรต่างๆพวกนี้นะเราต้องบอกว่า บางเรื่องมันเป็นเรื่องที่ทาง Google ไม่อนุญาตให้เราเอามาเผยแพร่เป็นสาธารณะนะครับ เอออันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นในเรื่องของรายได้จากทาง YouTube ด้วยหรือเปล่านะเพราะว่าเคยมีข้อกำหนดมาว่าทาง YouTube ห้าม เผยแพร่ว่าเราได้เงินจาก YouTube เท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับ ข้อมูลที่ท่านได้รับจากบุคคลที่สามคือต้องการหมายอย่างไรก็ตามข้อยกเว้นของข้อสิบเอ็ดนี่ก็คือท่านมีสิทธิ์เปิดเผยยอดรวม ตามจริงที่ท่านได้รับจาก Google อ๋อ โอเค ในเรื่องของการเปิดเผยรายได้รวมๆที่ท่านได้รับจาก Google เนี่ย สามารถเปิดเผยได้นะ Google AdSense เนี่ยนะสามารถเปิดเผยได้ยอดรวมแต่ว่า พวกรายละเอียดข้อมูลบัญชีธนาคารหรือว่า ข้อมูลบัญชี AdSense อะไรต่างๆเนี่ยก็ห้ามเปิดเผยนะครับ แต่ว่าเปิดเผยเรื่องยอดเงินอะไรเงี้ยอาจจะได้อยู่ยกเว้นอยู่นะครับ ข้อที่สองการปกป้องนะครับ ก็จะเป็นการตกลงว่าปกป้องคุ้มครอง Google นะครับ โอเค ตกลงว่าเราจะช่วยกันปกป้องคุ้มครองบริษัท Google นะครับ การรับรองการรับประกันและก็การปฏิเสธความรับผิดชอบนะครับ หากท่านรับรองและรับประกันว่าท่านมีอำนาจหน้าที่ในการดูแล AdSense ของตัวท่านเองนะครับ มีอะไรอีกไหม ก็คือรับรองตัวเองนั่นแหละนะครับว่า จะ ดำเนินการใดๆเกี่ยวกับ Google นะครับ ก็คือรับรอง ตามกฎหมายนะครับ ทาง Google เนี่ยขอปฏิเสธการรับประกันทุกประการนะครับ เราต้องรับประกันตัวเองนะครับ ตาม ตามนั้นนะครับ ก็ลองอ่านดูผมว่าบางทีบางข้อความเนี่ยมันมันก็แปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้ อยากให้ทุกคนลองไปอ่านดูแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือเราเรามีความจำเป็นที่จะต้องกดยินยอมอย่างเดียวอะ นอกจาก ถ้าเราไม่กดยินยอมนอกจากเราจะไม่ใช้บัญชี Google adsense นะครับ ข้อที่สี่ข้อจำกัดความรับผิดนะครับ ก็จะมีข้อจำกัดต่างๆ ให้เราลองอ่านดูนะครับ ก็ลองอ่านไปแล้วอ่าข้อ สิบห้า เรื่องอื่นๆ ความสมบูรณ์ของสัญญาการแก้ไขข้อตกลง adsense นะครับ ให้ใช้แทนสัญญาต้นฉบับนะครับ ก็คือ ถือว่าถ้าเรา กดตกลงก็คือเราก็ยอมเหมือนเซ็นสัญญานั่นแหละนะครับ การโอนสิทธิ์ไม่อนุญาตให้ท่านโอนสิทธิ์หรือส่งมอบสิทธิ์ใดก็ตามตามข้อตกลงของ adsense นะครับ ก็คือ Google adsense นะครับบัญชี Google ไม่สามารถโอนสิทธิ์ได้นะครับ ใครสมัครก็คือคนนั้นต้องใช้นะครับ ไม่สามารถโอนให้คนอื่นได้นั่นเองนะฮะ นอกจากจะสละสิทธิ์นะครับ ยกเลิกไม่ใช้บัญชี AdSense แล้วเท่านั้นเองนะครับ เราก็อ่านดูกฎหมายต่างๆนะครับ การควบคุมอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ มีอะไรอีกไหม ก็มีข้อตกลงนะครับ เฉพาะของบริการนะครับ หากท่านเลือกรับบริการต่อไปนี้บนทรัพย์สินก็เท่ากับว่าท่านยอมรับข้อตกลงตามที่ระบุไว้ด้านล่างแล้วนะครับ เราก็ลองอ่านเนี่ยแนวปฏิบัตินโยบายเรื่องการเผยแพร่โฆษณาแล้วก็ข้อตกลงต่างๆนะครับ ถ้าเราเลือกนะครับ ก็คือกดใช่ตรงนี้นะครับ กดถูกต้องติ๊กไปมันก็จะขึ้นถูกต้องนะครับ พอเราติ๊กถูกต้องนะครับ ยังไงเราก็ต้องติ๊กถูกแล้วนะ ไม่งั้นเราใช้บัญชี AdSense ไม่ได้นะครับ พอติ๊กถูกแล้วเราก็กดไปต่อที่ AdSense ได้เลยนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถเข้าหน้าบัญชี Google adsense ของเราได้ตามปกตินะครับ ก็สามารถดู รายได้ยอดเงินของเราโดยประมาณได้เท่าไหร่นะครับ ยอดคงเหลือเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการยืนยันนะครับ กดยอมรับข้อกำหนดข้อตกลงของทาง Google adsense นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Thawornwadee creater ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีข่าวสารเกี่ยวกับ ยูทูบเบอร์นะครับ ก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ